ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็iURBAN นะครับมาพาทุกคนเข้ามาเจอกันอีกเหมือนเคยนะครับกับที่DoHomeนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยDoHomeก็มีสาขาใหม่นะครับ ก็เป็นสาขาที่บางบัวทองนะครับ เปิดใหม่ใหญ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 ่กว่าเดิมอีกครับ วันนี้เราพบกับพี่ไตรภพครับ เชิญพี่ไตรภพครับผม สวัสดีครับพี่ไตรภพครับ ครับผม อันนี้ก็พี่ไตรภพลิมพัฒน์นะครับ เป็น
อ่าไม่ใช่ครับ
อ๋อไม่ใช่ครับ
ครับไตรภพสร้อยคำครับ
พี่ไตรภพ พี่ไตรภพสร้อยคำนะครับ เป็น ซี อี โอ ของDoHomeนะครับ
ครับ
ใช่ไหมครับ
ยังไม่ถึง
อ๋อยังไม่ถึงครับ
อ๋อนี่นะครับมันหายอ๋อเป็นไก่ย่างนี่นะครับได้เลยอ๋อโอเคครับได้เลย
งั้นเดี๋ยวขอเชิญพบกับสองท่านนั้นเลย
เชิญครับน้องเปิ้ลกับ
ครับผม
นะครับ แล้วก็ทีมงานครับ
น้องเปิ้ลครับผม ครับสวัสดีครับ ครับ อันนี้คุณอะไรครับ
ฟ้าค่ะ
คุณฟ้าครับ
เปิ้ลค่ะ
คุณเปิ้ลครับอ๋อคุณฟ้าใสกับคุณเปิ้ลครับ
ฟ้าใสครับ
ก็เดี๋ยวเราจะไปชมข้างในกัน เอาละครับโอ้โหทุกคนครับ และตอนนี้เราก็มาถึงจุดที่มันตื่นเต้นมากเลยนะครับ คือจุดที่เรียกว่า
Clearance ค่ะ
clearance นี่ก็คือรถ
ลดยิ่งใหญ่
รถยิ่งใหญ่
สูงสุด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
นี่เขาบอกว่าหนึ่งปีมีครั้งเดียวสูงสุด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จริงๆ มีป้ายข้างบนด้วยนะครับลดล้างสต็อกนี่คือลด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จริงๆ เลยเหรอครับ
ลดจากราคาป้ายเลยค่ะ
เขาเขาตั้งราคาจากเดิมหนึ่งร้อยบาทเนี่ยเพิ่มไปเป็นสองร้อยบาท
จากที่ขาย
เพื่อที่จะมาลด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า
อ๋อ อันนี้ไม่ใช่เลยค่ะ
ที่อื่นเขาทำอย่างนี้นะ
ไม่ทำค่ะ ที่ดูโฮมไม่ทำค่ะ
อ๋อ ที่ดูโฮมไม่ทำแล้วแล้วลด
ใช่ค่ะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จริงๆ
ลด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จริงๆ
แต่ตอนนี้ครับผมเรามาเข้ามาดูใน clearance sale แล้วนะครับครับผมมีอะไรบ้างครับ
อ๋อ อันนี้ชุดเครื่องครัวเลยค่ะ
ใครดูแลอยู่ครับวันนี้
ของพี่นกค่ะค่ะ
พี่นกนะครับคะแนนครับ
ของแบรนด์เทคโนแก๊สนะคะ
ครับ
ค่ะ เป็นโปรโมชั่นลดพิเศษจาก หมื่นสามพันเก้าร้อย ตอนนี้ลดเหลือ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะคะ
เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบนี่คือได้ตัวนี้ไปตัวเดียว
ได้ตัวเตาแก๊สกับเครื่องดูดควันด้วยนะคะ
โอ้ โห
โอ้ย
ค่ะ
คือได้เป็นชุดเลยนะครับถ้าเกิดซื้อตอนนี้นี่คือได้ตัวดูดควันด้วย
ค่ะ ได้ค่ะ
ครับผม
ครับ
ได้
แล้วก็ได้พี่นกไปด้วยนะคะไปล้างจาน
ได้พี่นกไปด้วยครับ
เอ่อเราไปล้างจานที่บ้านค่ะ
ได้ถ้าเกิดซื้อวันนี้ได้ไปล้างจานที่บ้านด้วยนะครับครับผมและนอกจากที่DoHomeจะมีสินค้าที่เกี่ยวกับบ้านแล้วนะครับ ก็ยังมีสินค้าที่เป็นอุปโภคบริโภคด้วยนะครับ
โอ้ไม่ใช่ค่ะอุปโภคบริโภคค่ะ
ครับ อ๋อมันแปลว่าอะไรอะ
ของกินของใช้ค่ะ
พวกแบบของเหมือนซูเปอร์มาร์เก็ต
ถูกต้องค่ะ
อะไรแบบนี้แล้วก็แต่ว่ามันมีโปรด้วย
มีโปรโมชั่น clearance ลด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
บางอันก็ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
บางอันซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
นะครับแล้วอันนี้มีอะไรเด็ดๆนะอยากแนะนำบ้างไหมครับ
ของเรานะคะพิเศษกว่าที่อื่นตรงที่
ครับ ครับผม
หนึ่งครอบครัวนะคะ เราซื้อได้ไม่จำกัดจำนวนเลยค่ะ
อ๋อคือปกติเวลาทำโปรแรงๆเขาจะแบบครอบครัวละอย่างละชิ้นอะไรอย่างงี้
ใช่ค่ะจะต้องจำกัดมีครอบครัวหรือยังคะ
เอ่อมีบ้างเล็กๆน้อยๆครับผม
อ๋อเล็กๆน้อยๆ
ครับผม
ต้องหนึ่งแถมหนึ่งค่ะ
ครับผม หนึ่งแถมหนึ่งหนึ่งแถมหนึ่งนี่คือมีซื้อหนึ่งแถมหนึ่งด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะหนึ่งแถมหนึ่ง
ครับผม โอ้โอเคครับ นี่ก็เป็นโกดังที่เรียกว่าใหญ่มาก แถมระหว่างที่เราคุยกันเนี่ยยังมีเสียงประกาศรอบๆด้วยเพราะว่ามันเป็นโกดังจริงๆ จากตรงเนี้ยเห็นว่าไกลๆเราตัวเหลือตัวนิดเดียวเลย
ใช่ค่ะ
ทำไมDoHomeเขาถึงทำโกดังสาขานี้ใหญ่มากขนาดนี้ฮะ
ที่นี่นะคะได้ชื่อว่าเป็น largest warehouse เลย ก็คือโกดังขนาดใหญ่ค่ะ เพื่อตอบรับเอ่อการขายช่องทางทางด้านอีคอมเมิร์ซอะค่ะ เพื่อให้กระจายสินค้าได้ครอบคลุมค่ะ
ก่อนจบคลิปนะครับ อย่าลืมนะครับ ช่วงนี้DoHomeมีลดล้างสต็อก Clearance Sale นะครับ DoHome ลดยิ่งใหญ่ หนึ่ง ปีมีครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ ลดมากถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิ้นเดือนกรกฎาคมนี้เท่านั้นนะครับ ที่DoHomeทุกสาขาใกล้บ้านคุณ ศูนย์ค้าส่งและปลีกวัสดุบ้านที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ ถ้าอยากรู้ว่าสาขาอยู่ไหนเนี่ยก็เช็คกันได้ที่เว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ดูโฮม ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ สั่งของออนไลน์ให้ส่งไปถึงบ้านด้วยก็ได้นะครับ ถ้าเกิดใครเล่น ไลน์ ก็ แอด ไลน์ ไอ ดี นะครับ แอท DoHome นะครับ ต้องมี แอด ข้างหน้าด้วยนะครับ หรือถ้าเกิดว่าเล่น Facebook ก็ search ไปเลย DoHome นะครับ ตอนนี้แฟนเพจจะถึงแสนอยู่แล้วนะครับ วันนี้จบสโลแกนต้องบอกว่าที่นี่ครบถูกดีต้องที่DoHomeครับผม